สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับวันนี้ตามสัญญาครับเกษตรกล้วยๆก็ หลังจากที่ อ่าค่ำคืนผ่านไปเราก็ได้ทำการตรวจเช็ค แปลงครับตรวจเช็คศัตรูพืชที่มา อ่ารบกวนน้องแตงกวาของเกษตรกล้วยๆและของเสี่ยเบียร์น้องเบียร์นะครับ ก็ผ่านไปด้วยดีไม่มีอะไรนะครับหลังจากที่เราตรวจเช็คนะครับเราก็จะมาคุยเรื่องราว วันนี้เราทำอะไรกันนะครับอย่างแรกเลยครับน้องเบียร์ น้องเบียร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าต้องเจอเจ้าของสวนเขาก่อน
<laughs>
น้องเบียร์ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
มัดยอดครับ
มัดยอดนะครับ
ต้องเร่งมัด
ก็คือ อ่ากลางวันมันร้อนนะครับ
ครับ
เกษตรกล้วยแล้วน้องเบียร์ก็ทำการมัดยอดกลางคืนนะครับโดยโดยที่เราก็มี อ่าไฟโซลาร์เซลล์นะครับ
ครับ
ส่องนะครับทำให้ทำงานสบายสะดวกและอากาศเย็นโดยไม่ต้องใส่หมวกใส่งอบ
ครับ
อ่าฟินมากเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมครับวันนี้ ใครจะเอามาทำตามเกษตรกล้วยกับน้องเบียร์ก็ได้นะครับแต่นะครับ
ครับ
วันนี้หลังจากก่อนเออก่อนหน้านี้น้องเบียร์ได้ทำอะไรไว้
แปลงเพศครับ
นะ ก็คืออย่างที่เกษตรกล้วยได้กล่าวไว้ครับการแปลงเพศนะครับ อ่าช่วงฤดูฝนนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญ สำหรับการทำแตงกวานะครับในฤดูฝน อันนี้เป็นการแปลงเพศ อ่าวันนี้กี่วันละกี่รอบแล้วน้องเบียร์
กี่รอบแล้วพี่หนึ่ง
แตงสิบเก้าวันนะครับเว้นวันก็ประมาณหกรอบแล้วเนาะประมาณเพราะว่าเราทำวันเว้นวันเริ่มตั้งแต่เก้าวันไปแล้วนะครับผม
ใช่ครับ
อ่าห้าหกรอบแต่เราจะทำในช่วงกี่โมงน้องเบียร์
อ่าไอไอตอนนี้ผมมาแปลงแปลงช่วงเย็นครับ
อ่ามาเป็นช่วงเย็นครับหัวค่ำ
ครับ
ทำไมน้องเบียร์แปลงช่วงหัวค่ำครับอ่าไหนบอก
พอดีพอเราแปลงเพศไปแล้วใบใบมันเฉาใบมันสลด
ใบสลดเนาะ
ครับเจอแดดเจอแรงๆก็เลยทำกลางคืนนะครับมันมันจะ
เพราะว่า
มันจะเหี่ยวลง
ฮอร์โมนบางตัวจะทำให้อ่าน้องแตงสลดหรือว่าเหี่ยวนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
สังเกตว่าเราทำ อ่าช่วงกลางวันนะครับ แตงเขาจะเห็นว่าแตงเขาเหี่ยวหรือหลับไปเลยนะครับนะเนี่ยก็ถือว่าเราจะเห็นได้ชัดนะครับนะใบเขาจะงม อ่าก็เลยเราเลยมีกระบวนการการทำแปลงเพศ
ตอน
ในช่วงหัวค่ำ
ใช่ครับช่วงครับ
เพราะเพราะว่าอะไรน้องเบียร์
มันจะได้ไม่ต้องเจอแสงแดดแรงมากครับช่วงที่เขาสลดพอเช้ามาก็ใบก็เหมือนเดิม
ครับผมเพราะระยะเวลาที่เขาสลดเราสังเกตจากที่เขา เราแปลงเพศช่วงกลางวันครับ
ครับ
ก็ประมาณ ห้าถึงหกชั่วโมงเนาะเขาถึงฟื้นในช่วงเย็นแปลงเพศช่วงเช้าช่วงเย็นเขาก็ฟื้นมาอากาศเย็นแต่ถ้าเราแปลงเพศช่วงหัวค่ำ
ใช่ ใช่
ก็อากาศจะเย็นกว่า
ใช่พอ
ก็ทำทำให้
ครับพอเช้ามาก็รับแสงได้เลยใบก็กลางรับแสงแดดปรุงอาหารได้
ใช่
ครับ
ถ้าว่าน้องแตงกวาก็กระทบกระเทือนน้อยเนาะเพราะว่า
ครับ
ความ อ๋อนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นคำถามที่ เอฟ ซี ถามมาบ่อยๆว่าแปลงเพศแล้วทำไมแตงถึงเหี่ยวนะครับ ก็เพราะว่าเนื่องจาก ยาบางตัวค่อนข้างจะร้อนหรือแรงเนาะก็ ทำให้แตงสลดหรือแตงเหี่ยวในลักษณะนี้นะครับ
ครับ
เนี่ย เหี่ยวเหี่ยวจริงๆนะครับตอนนี้คืนเราเห็นก็เห็นสภาพของแตงจากใบตอนวันจะกลางแล้วก็ดูเต่งตึงนะครับแต่ตอนนี้เขาเหี่ยวหรือว่าเขาสลดนั่นเอง
ครับ
ก็ช่วงกลางคืนนะครับ แตงจะไม่สังเคราะห์แสงใช่ไหมน้องเบียร์
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเขาไม่สังเคราะห์แสง เขาจะคายน้ำดูดน้ำและคายน้ำ
ครับ
เราก็เลยเปลี่ยนกระบวนการในการแปลงเพศในช่วงกลางคืนเพื่อให้เกิดความกระทบกระเทือนกับน้องแตงน้อย
ใช่ครับ
พอถึงตอนนี้น้องเบียร์แปลงไปกี่โมงนะครับ
ประมาณหกโมงเย็นเนี่ยครับประมาณเกือบเกือบทุ่มเหมือนกันนะ
อ่าตีไป
หกโมงหกโมงกว่าเนี่ยนะครับประมาณหกโมงครึ่ง
อ่าประมาณ หกโมงครึ่งนะลองนับไป
ประมาณสองชั่วโมงแล้ว
อ่า ถ้า พูดถึงหกชั่วโมงก็นับจากนี้ไปก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ครับ
น้องแตงก็ฟื้น
ใช่ครับ
นะก็คือเต่งตึงฟื้นมาพร้อมกับอากาศที่เย็น
ครับ
รับน้ำค้างได้ช่วงกลางคืนแล้วเขาก็สามารถอ่าเจริญเติบโตในช่วงเวลากลางคืนได้
ครับ
นะพอถึงเวลาเช้าน้องเบียร์ให้อะไรเอ่ย
ก็ให้ปุ๋ยครับ
กี่โมงครับช่วงกี่โมงเช้าครับ
ช่วงผมจะให้ประมาณหกโมงเช้าเนี่ยนะครับหกโมงกว่าครับ
อ่าหกโมงเช้าเท่ากับว่า หลังจากที่เขาสลดนะน้องแตงสลดนะครับพอถึงหกโมงเช้านะครับ เขาก็จะฟื้นจากการที่โดนฮอร์โมนแปลงเพศ
ครับ
ก็คือเขา อ่าแข็งแรงแล้ว เขาก็พร้อมรับปุ๋ย
ครับ
อ่าหรือฮอร์โมนที่น้องเบียร์พ่นทางใบ
ครับ
แล้วทางน้ำหยดล่ะ
ก็ให้ให้ด้วยครับ
ให้ด้วยเท่ากับว่าเขาตื่นขึ้นมาช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยอ่าเขาแข็งแรง
ครับ
แล้วก็เช้ามาก็พร้อมดูดซับสารอาหารและแร่ธาตุที่เราให้ทั้งทางใบและทางน้ำได้เลย
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นกระบวนการหนึ่งที่เรา อ่ามาวิเคราะห์กันน้องเบียร์เนาะ
ครับ
ว่าเราจะต้องเปลี่ยนกระบวนการการทำงานก็คือมาน็อกหรือว่าแปลงเพศในช่วงกลางคืน
ครับ
นะครับผมจะดีอ่าเออช่วงหัวค่ำนะครับและช่วงกลางคืนเราก็มาให้ท่านชมดูว่า อ่าเราแปลงเพศในช่วงค่ำแล้ว เขาเหี่ยวหรือสลดไหม สลดครับอ่าสลดครับ
สลดเหมือนกันนะ แต่ก็ยังดีที่ไม่เจอแสงแดดไม่เจออะไร
อ่า อ่าก็ถือว่าเป็นเวลาที่เขาต้องพักผ่อนอยู่แล้ว
ครับ
จ้ะเหมือนคนเนาะเหมือนคนพักผ่อนอ้าวเราพูดถึงเรื่องแปลงเพศเสร็จแล้วแล้วน้องเบียร์ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
<laughs> มัดยอดครับ
มัดยอดอ่าน้องแตงกี่วันแล้วเนี่ยสิบเก้าวันเนาะ
สิบเก้าวันครับ
อ่าสิบเก้าวัน เป็นสิ่งที่จำเป็นไหมครับน้องน้องเบียร์
จำเป็นมากครับมัดยอด
อ่า ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ถ้าไม่มัดเป็นยังไงครับ
ไม่มัดเดี๋ยวเขาก็เลื้อยมาตามดินตามอะไรแล้วคราวนี้พอเราได้นาบแล้วก็
อืม
มันจะไปรวมกันเลย
อ่า
ผลผลิตจะได้น้อยลงครับ
ก็คือ ต้นเอ็น
ใช่ครับต้นจะเอง
ก็เกิดปัญหาใช่ไหม
ใช่ครับ
ความชื้น
ครับ
อ่าเหมือนแปลงพี่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ต้นสามารถเอ็นไปโดนพลาสติกคลุมดินใช่ไหม
โดนพลาสติกคลุมดินครับ มันพลาสติกคลุมดินตอนเจอแสงแดดแล้วมันร้อนมากก็ ทำให้ทำให้เป็นต้นต้นเป็นแผลครับ
เป็น แผล อืม
ตอนนี้พอฝนตกมาก็ ทำให้มีเชื้อลงเชื้อรา
อืม
รากเน่าได้
อ่าต้นก็เน่าอีกนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือปัญหาที่เราเจอ เราเอามาเป็นครูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ามาเป็นครูแล้วก็มาแก้ไข
ครับ
และมาปรับเปลี่ยนกลยุทธ์วิธีการทำงาน
ครับ
ทำให้มันดีขึ้น
ครับ
เราก็มาบอกกล่าวกับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
<laughs> น้องเบียร์เราถามกันพูดกันตรงๆนะ
ครับ
มัดยอดกลางคืนกับมัดยอดกลางวันอันไหนยังเป็นยังไงเราลองแสดงความรู้สึก
โอ้มัดยอดกลางคืนสบายกว่าเยอะเลยครับ
สบายกว่าเยอะ
ไม่ไม่ร้อน
หนึ่งไม่ร้อน
ใช่ครับ
ใส่รองเท้าแตะได้
สบายเลย
เออใส่กางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้น
ครับ
ไม่ต้องใส่อีโม่ง
ครับ สบาย
หายใจคล่องลำไม่ลำบากแล้วนะครับอืม
ใช่ครับโอ้สบายเลย
ไม่ต้องเสียค่าครีมกันแดดใช่ไหม
ครับ
เออ <laughs> นี่แหละครับก็ถือว่า แล้วเราเรามัดกลางคืนกับมัดกลางวันมัดเหมือนกันไหม
มัดเหมือนกันครับ
อืมก็คือเลือกเลือกที่ข้อตาที่แข็งแรงใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วเขาตัดแข็งแรง
ข้อตาไหน
ประมาณนี้นะพี่หนึ่งสองสามอันนี้ก็แข็งแรงแล้ว
อืม อืม
อ๋อถ้าช่วงช่วงเช้ายอดมันจะกรอบ
จริงครับก็คือถ้า
ครับ
เรามัดช่วงเช้าเนาะก็คือ
ครับ ครับ
จะอ่าแตงกวาจะโดนน้ำค้างแล้วก็มีความกรอบความเปราะนะการมัดหรือที่เราดึงขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่หักก็มีค่อนข้างมีค่อนข้างมีสูง
ครับ
แต่ถ้าเรามัดช่วงคืน นะครับ
ก็
คือหลังจากที่เราพ่นแปลงเพศเนี้ย
ครับ
ก็คือเขาเหี่ยวเนาะนะครับพูดถึงตามรูปลักษณะเขาเหี่ยวหรือสลดเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้ ลดปัญหาเรื่องการ
ครับ
การหักได้นะครับผม เราก็ถือว่าได้งานเนาะตอนนี้ก็
ครับ
ทั้งเกษตรกล้วยๆและน้องเบียร์ก็ช่วยกันมัด
งานมัดยอดก็ต้องเร่งใช่ไหมคะ
ต้องเร่งเลยครับ
ต้องเร่ง อ่า ก็ช่วยกันทำนะครับ
หนวดมันเริ่มออก
ใช่ เดี๋ยวถ้าเราไม่มัดก็ประมาณสองสามวันนี้ก็จะโตเร็วกว่านี้แล้วก็จะ
ไม่ทัน
ล้มแล้วก็เลยใช่ครับ
เพราะว่า ดูแปลงน้องเบียร์ตอนนี้แขนงมาแล้ว มาไวครับ
ครับ
อ่าสายพันธุ์นี้ปกติแล้ว ไม่ค่อยมาเนาะแต่ตอนนี้แขนงออกมาแล้วครับ
ครับ มาแล้วมามาไวอยู่
ยื่นออกมาแล้ว
ตาดอก
อ่า อ่านะครับ ก็ตาดอกก็มาแล้วครับตอนนี้เห็นมาแล้วตัวเมียนำหน้ามาเลยนะนี่ที่กล้องดูนี่ก็คือ
ตัวเมียเนาะ
อันนี้ตัวเมีย
ครับ
ก็คือลูกแน่นอนมาแล้วครับผม อ่าก็ถือว่าการเป็นเพศในช่วงอ่า ฤดูฝนก็ถือเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าการปลูกแตงเราก็ต้องหวังผล
การให้แปลงเพศค่ะ
เริ่มแปลงเพศตั้งแต่เก้าวันครับ
อ่าก็คือ
แล้วก็วันเว้นวันตลอดมาตลอดเลย
ครับตั้งแต่น้องแตงอายุเก้าวันก็มีใบจริงประมาณสองใบน้องเบียร์เนาะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ทำการแปลงเพศมา
อันนี้ออกดอกลูกแล้ว
อืม
ตัวเมียค่ะ
อ่าก็คือตัวเมียทั้งนั้นนะครับสาวแจ้ก็ลองซูมให้ท่านผู้ชมเห็นว่าอ่านี่แหละครับก็คือ
ยินดีด้วยค่ะ
ผลผลิตมาแล้วเนาะผลผลิตมาแล้วเจ้าของแปลงก็ยิ้มแล้วนะครับเห็นตัวเมียนะครับอย่างน้อยก็ถือว่าหนึ่งลูกครับหนึ่งลูกนะฮะ
ครับ ครับ
ตัวเมียทั้งสอง
นะครับอันนี้ก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่ใช่ไหมที่น้องเบียร์ทดลอง
ใช่ครับ
อ่าเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่เราทดลองปลูกในแปลงของเบียร์นะครับว่า จะดีไหมนะครับตอบโจทย์กับดินที่นี่ไหมอากาศที่นี่ไหมแล้วก็ผลผลิต ก็ อาจะได้เยอะหรือมากเดี๋ยวเรามาติดตามดูมาครับก็ถือว่าแตกต่างกับแปลง เมื่อกี้เนาะเมื่อกี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งใช่ไหมที่ว่าเก็บไปแล้ว
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ห้าตันเท่าไหร่วันนี้
ห้าตันห้าไปแล้วครับที่หนึ่งมีน่าน่าจะใกล้ๆหกตันนะครับถ้าเก็บ
เกิน อ่าใกล้ๆไปแล้วนะครับก็คือเกือบหกตันนะครับนี่ก็ถือว่า
ใช่ครับ ครับ ก็ก็ยังเก็บอยู่
เก็บอยู่นะครับผม
ครับ
นี่นะครับก็ถือว่า ทุกแนวทางทุกวิถีทางนะครับที่ที่เราทำมาเนี่ยครับก็อยากจะแบ่งปันนะครับ ไม่ได้เมคใช่ไหมน้องเบียร์
ไม่ได้เมคเลยครับ
ก็ถือว่าเนาะ
ครับจริงๆเลย
ก็อยากจะให้นะครับ
กี่กี่มีดคะ
แล้ว
เกือบหกตัน
เกือบหกตันตอนนี้กี่มีดแล้วน้องเบียร์
ประ อ่า สามสิบหกสามสิบเจ็ดมีดต้องประมาณนั้นแหละครับ
สามสิบหกที่เราสรุปวันนั้น
ครับ
แล้วต่อมาอีกสองมีดก็เป็นสามสิบแปดนะครับ
สามสิบแปดละ
สามแปดมีด
ครับ
โอ้ตายแล้ว สองงานสามสิบแปดมีด
เก็บ เก็บจนจำวันไม่ได้แล้ว ครับ
<laughs> อันนี้เรื่องข้อมูลตัวเลขก็ต้องไปถามอ่าเจโอเจโอเขาเจโอ
โอ้ครับ ครับ
แปลงแรกเราสิบสี่ร่อง
เขา ครับผม
ครับ
เกือบหกตัน
ครับผม
ตีไปหกตันเนาะอีกไม่กี่มีดก็
อ่าเดี๋ยวให้ถึงก่อน
ครับ
นะครับให้ถึงก่อนตอนนี้เราตีไปวันนั้นเราสรุปไว้ประมาณห้าตันห้า
ห้าตันห้าครับห้าห้าตันห้าได้ไปแล้ววันนั้น
ห้าตันห้า ห้าตันห้าเมื่อ
ครับ
อ่าสามสิบหกมีดวันนั้นนะครับผม
ครับ
โอเคนะครับวันนี้ก็คือ การทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนเออแล้วแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอาจจะถามมา
ครับ
อ่า หลังจากที่เราขยายแปลงจากช่องไฟ อ่า ต่อร่องก็คือสองเมตร
ครับ
ขยับทางนู้นหน่อยนะครับเราจะได้เห็นแสงเขาเดี๋ยวเราย้ายไฟตามมา
ครับ ครับ อืม
ช่องไฟจากเมตร สามสิบ ตอนนี้มาสองเมตรสบายไหมอาการทำงานน้องเบียร์
ใช่ โอ้สบายเลยครับ ตอนเดินตอนอะไรสบายมาก
ก็คือ อ่าก็ก็สบายดีเนาะครับเพราะว่าหนึ่งง่ายครับ
ครับ ครับ
เอา กลางมือหมุนก็ยังไม่ชนนะครับโอ้โหถือว่าสบายมากเลยครับ
ครับ ถ้าถ้าแตงขึ้นมาสูงน่าจะ
อ่าฮะ
น่าจะอากาศถ่ายเทได้นะจะไม่ร้อน
ครับ
ครับ
นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นกระบวนการทำงานในรูปแบบใหม่โฉมใหม่นะครับคือเราจะทำให้ทำงาน
ครับ
smooth ขึ้นแล้วสบายขึ้นนะครับ
ครับ ส สะดวกขึ้นเยอะเลยครับพี่หนึ่งเพราะว่าตอนเราหันหลังหันอะไรไปก็จะไม่ชน
อ่า
ครับ
ไม่ต้องกลัวแล้วมันเหยียบ
ใช่บางทีนะมันมัดยอดอยู่นั่งไปมันก็จะ
ตา อ่า
ทับอีกฝั่ง
ก็คือการระวังก็จะ
ครับ
น้อยลงนะครับแล้วก็การทำงานก็จะง่ายขึ้น
ใช่ครับ ครับ
ผลผลิตคิดว่า
ก็ผมคิดว่าน่าจะดีนะครับ
เพราะว่าอะไรเอ่ย
มันในการทั้งทั้งในการรับแสงทั้งอากาศทั้งอะไรเงี้ยน่าจะดีครับ
ครับ อืม
แล้วก็เราทำงานง่ายด้วย
ครับผม
มองเห็นตอนเราเก็บก็จะโอกาสหลงก็จะน้อย
อ่าที่ได้เอารถเข้ามายังตอนนี้รถ
เอามาแล้วครับนี่มีรอยรถแล้ว
อ่าอ่าแล้วรถเครื่องจักรอ่าเข้ามาวิ่งเพื่อทำการตอนนี้ก็ทำการแขวนตะข่าย
ครับ ครับ ใช่
นะครับตอกหลัก
ต้อง ต้องต้องใช้รถเข้ามาปีนรถ
อ่าดูดูดู
ไม่ถึงครับนี่ไม่ถึงจริง
อ่าไม่ถึงครับ
ถ้าถ้าเราเหยียบบนร่องนี้ก็สุดมือเลยใช่
สุดมือครับจากน้องเบียร์สูงร้อยแปดสิบก็สุดมือก็ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบก็นู่นแล้วมันเนาะประมาณนั้นนะครับก็พร้อมที่รองรับผลผลิตที่เกิดขึ้นในวันหน้านะครับผมเอา
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
มีอะไรวันนี้ ปัญหาที่เจออ่ะงั้นสาวแจ้บอกว่า
ปัญหา
เอฟ ซี ถามมาว่ายี่สิบวันเนี้ยมีปัญหาอะไรบ้างไหมนะครับที่เจอในแปลงเรา
ตอนนี้ก็ที่เจอวันนี้ก็คือลาน้ำค้างเริ่มมาแล้ว
มี
ครับ
อ่ามีลาน้ำค้างนะครับ
ที่เจอวันนี้ ใช่ครับ
น่าจะเป็นแถวนี้นะครับพี่หนึ่งก็เคยมาสำรวจเนี่ยครับ
ต้อง ครับ
อ่าสำรวจให้ดูเลย
แต่แต่วันนี้ผมก็ได้ ได้ได้เก็บออกไปแล้วแหละ
ได้เก็บออกไปไหมอ่ะ
เอาเก็บออกไปแล้วครับ
อืม
ข้อแก้ไขคือควรเก็บออกไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราเราตัดเราเด็ด
น้องเบียร์ทำ พ่นยาลาน้ำค้างหรือยังครับ
วันนี้วันนี้พ่นครับ
อ๋อพ่นคุม
เพราะว่าเราเจอครับ เหมือนแปลงที่แล้วมันไม่เจอก็เลย
อ่ะ อ่ะนี่ครับมีใบหนึ่ง
ครับ
อ่ะพี่หนึ่งเกษตรกล้วยเนาะ
ครับ
ก็จะให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นร่องรอยของราน้ำค้างครับไปเป็นรอยไหม้ กลางใบนะครับ อ่า จะเป็นสีน้ำตาลตรงนี้ อ่า ไปเป็นสีน้ำตาลนะครับตอนนี้ตอนแรกช่วงนี้เราก็จะทำการ ตัดเพื่อเอาไปทิ้งข้างนอกแล้วก็
ใช่ครับ ครับถ้าถ้าเราเจอเราก็ตัดเลย
พ่นยาน้ำค้างเพื่อคุม
ครับ
การลุกลามนะครับผมเพราะว่าต้องตัดไปตั้งแต่ต้นลมกันก่อนนะครับผม
ครับ ครับ
ก็เนี่ยครับรู้ปัญหาก่อน
ครับ
ได้เปรียบ
ใช่ครับ
นะ
ฉีดก่อนเป็นไม่ได้ใช่ไหมคะ
ฉีดก่อนเป็น
จริงๆถ้าเราไม่เจอเหมือนไปให้แล้วเราก็ไม่ได้
มีเอฟ
ไม่ได้ฉีด
ซีถามมาว่า
ก็น่าจะได้แต่
ถ้ายังไม่เป็นฉีดได้ไหมคะ
อืมก็น่าจะได้ครับผมก็น่าจะได้แต่คุม แต่ถ้าเรารู้ว่าเป็น
หน้าหน้าฝนหน้าหน้าฝนคุมไว้ก็ดีเหมือนกันนะพี่หนึ่ง
อ่าก็น่าจะดีครับก็น่าจะดี แต่ถ้าคุมได้ก็คุมนะครับ
ครับ
แต่ช่วงนี้ยังไม่มีลูกเนาะ ก็ฉีดไปเลยนะครับแต่ถ้าแตง เกินยี่สิบเจ็ดวันยี่สิบแปดวันไปแล้วครับแตงเริ่มมีเกสรเริ่มมีตัวเมียบานแล้ว
ครับ
ถ้าฉีดอาจจะเกิดก่อปัญหา
ครับทำให้ดอกหลุดดอกร่วงได้
ดอกร่วงครับผลผลิตเราจะหายไป
ครับ ครับ
เท่ากับว่าตอนนี้ทำอะไรทำได้เต็มที่
ครับ
ฉีดยาได้ตัด เพื่อควบคุมการแพร่กระจายได้นะครับก็ต้องรีบดูแลเอาใจใส่อย่างดีนะครับ วันนี้ครับเกษตรกล้วยและน้องเบียร์ก็มาเล่าเรื่องราวการทำงานการดูแลน้องแตงกวาทำไมมันดูแลกันละเอียดแบบนี้
<laughs>
เอา
ต้องเพื่อผลผลิตที่จะได้ได้คุ้มกับกับที่เราดูแลครับ
อ่าแล้วเราจะคุ้มเหรอครับถ้า
<laughs>
ท่านผู้ชมอาจว่าจะคุ้มเหรอคนมันต้องมาทำงานกันดึกๆค่ำๆมืดๆดึกๆแล้วทำดึกกับทำกลางวันยังไงดี
คุ้มครับ ครับ คุ้ม คุ้มครับ ถ้าถ้าตอนกลางคืนนี้มันก็จะไม่เจอแสงแดดไม่ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนครับ ครับ
ก็คือเราทำงานสบาย
ใช่ครับ
กลางวันก็แอบหลับ
ครับ
พักผ่อนไปก่อน
ครับ
อ่าเก็บแรงเก็บ
ครับ
อ่ากำลังไว้นะครับกลางคืนแล้วก็มาลุยงาน
ครับ ครับ
อ่า เมื่อยแล้วก็พัก
ใช่ครับ
เนี่ยว่าอันนี้คือเป็นงานของเรา
ครับ
เกษตรเราเมื่อยก็พักนะครับอันนี้คิดว่าจะมัดไปถึงกี่โมงกี่ยามเนี่ยครับตอนนี้ประมาณเกือบสองทุ่มแล้ว
ครับ ก็เดี๋ยว มัด มัดมัดมัดไปเรื่อยๆครับ <laughs> ครับถ้าเมื่อยก็พักเหมือนพี่หนึ่งบอกเลย
อ่า ถ้า อ่าเมื่อยก็พักนะฮะ
ครับ
ก็ได้ได้เห็นปัญหาด้วยนะครับ
ครับ
เรามากลางคืนนี้ก็ดีอย่างครับเพราะว่าศัตรูพืชจะมา
จะตอนกลางคืน
ได้ช่วงมัดยอดเราอาจจะเห็นนอนเห็นตั๊กแตนเห็น
ครับ
เต่าแตงเต่าทองอะไรนะครับแมงอะไรนะ
ครับ ไม่นูน
ไม่นูนนะครับ <laughs> นี่แหละครับตอนนี้ปัญหาจะมากลางคืนศัตรูพืชจะมากลางคืนถ้าเรามาทำงานกลางคืนเราจะเจอปัญหา
<laughs> ครับ ครับ
ถ้าเจอปัญหา
จะได้แก้ถูกจะได้แก้ไขถูกว่ามีแมลงอะไรมา
นั่น
จะได้จัดการได้
นะครับก็คือเราจะตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเจอปัญหาให้มันเป็นปัญหาเล็กๆอย่าอย่าให้เกิดปัญหาใหญ่เราก็จะทำงานกันได้ง่าย
ครับ ครับ ครับ
นะครับผมก็วันนี้ก็มาแบ่งปันประสบการณ์ในการทำงานนะครับถ้าใครคิดว่าดีก็เอาไปแบบตามถ้ามันไม่ดีหรือว่า
ครับ
อ่าไม่สะดวก
ครับ
กับเราก็ไม่เป็นไรครับเอาที่เราสะดวกแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ ใช่
ครับผม อ้าวมีอะไรฝากพี่น้องทางบ้านครับ
ก็ เต็มที่ครับเหมือนพวกเราอย่างเมืองผมกับพี่หนึ่งก็
ครับ
พอกลางคืนก็พอมีงานก็มาทำ
อ่า
ครับ กลางวันก็แต่อากาศร้อนๆเราก็พักผ่อนเพราะตอนนี้ร้อนมาก <laughs> หน้าฝนก็จริงแต่ร้อนมากตอนแดดมาใช่ครับ
อ่าหน้าฝน แต่ได้ร้อนก็ร้อนใจหาย นะฝนมาก็โอ้โห
บางทีใช่ครับ
ใจหายเช่นกัน อืม ก็เท่ากับว่าต้องเตรียมตัวเตรียมวางแผนการทำงานให้ดีนะครับเพราะว่าการทำงานกับแตงกวาต้อง
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
คิดเป็นวันเป็น
ใช่
ชั่วโมงเลยนะครับให้ทัน
ใช่ครับ ครับ
กับเวลาการดูแลเขา
ครับเผื่อใครอยากปรับลองไปใช้ก็นำไปใช้ได้
นะครับผม ครับผม
เก็บกลางคืนก็หาไฟหาอะไรมาส่อง
อืม
ก็ไม่ร้อนใส่สั้นๆสบาย
อืมใช่
ครับ
นี่ฮะแบง
ไม่ได้อาจจะเปลี่ยนแผนในการเก็บลูกตอนคืน
เออ
ครับ
ก็คือ
น่าน่าจะดีนะครับ
ถ้าเราทำมีแสงไฟเพียงพอทำเตียนเอ่อทำแปลงให้โล่งให้เตียนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มันก็จะปลอดภัยในการทำงานเรา
ครับ
อ่าก็ทำทำให้เราทำงานง่ายขึ้น
ครับ
ง่ายขึ้นเนาะอย่างนี้เนาะ
ง่ายครับพี่หนึ่งง่าย
มองแล้วก็ถือว่าไม่ ไม่น่ากลัวอะไรครับโล่งโปร่งสะอาดนะครับผม
ครับ ครับ เดี๋ยวหญ้าขึ้นเราก็โรตารี่ปัดได้ตรงนี้
อ่าเดี๋ยวยากขึ้นเดี๋ยวเราเอาโรตารี่
ใช่
อ่ามาปั่นอ่าไม่ต้องกลัวรกกลัวอะไรก็คือว่าโอ้กลยุทธ์ในการทำงานนี่ก็คือวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเราจะทำอะไรกับปัญหาที่จะเจอข้างหน้า
ใช่ ครับ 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 ครับ
กับเกษตรกล้วยกับน้องเบียร์ก็ขอตัวไป มัดยอดต่อ
ครับ
เนาะมันข้างนอกก็ทำการย่างปลา
<laughs>
มีเสบียงเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเมื่อยก็ไปพัก
ครับ ครับ
นะครับ ก็วันนี้ก็ต้องกล่าวขอบคุณอ่าและลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับ
ก็ต้องขออนุญาต อ่าขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านครับถ้าใครสะดวกใครว่างมานะครับแปลง
ครับ
อ่าก็ต้องมาช่วยมัดยอดกลางคืนนะครับมีปลาเผา
<laughs> ครับ
<laughs> แล้วก็ต้องขอบคุณที่ติดตามโดยดีมาตลอดนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันเกษตรกล้วยและน้องเบียร์เนาะ
ครับ
เราก็จะ อ่าจะแบ่งปันนะก็คือมีปัญหาอะไรก็บอกอันไหนดีเราก็
ครับ ใช่ครับ ครับ
บอกไหมอันไหนดีอันไหน
บอก อันไหนดีก็บอกครับอันไหนไม่ดีเราก็บอกครับแชร์ประสบการณ์กัน <laughs> ครับ
<laughs> ใช่ จะได้รู้ทั้ง
ครับ
ข้อดีและข้อเสีย
ใช่
เพื่อเราอยากให้เป็นทางลัดให้ทุกท่านไม่ต้องเสียเวลาและเสียเงินเสีย
ครับ
อื่นๆไป
ครับ
นะครับวันนี้ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนกล่าวคำว่าสวัสดีน้องเบียร์สวัสดีครับพี่หนึ่งสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีทางบ้านคัรับสวัสดีครับ
บ
ไปมาต่อ